สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะมื้อนี้แมวสิพามากินแซ่บๆกินนัวๆคือเก่าของเฮาเนาะจ๊ะมื้อนี้มีไอ้ซุปหน่อไม้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าซุปหน่อไม้แซ่บๆนัวๆเลยเนาะจ๊ะมื้อนี้อันแมวก็สิมี ไอ้ซุปใส่ไอ้ถั่วลิสงใส่งาขั่วใส่อันพริกหนุ่มขั่วเนาะจ๊ะพริกแดงเขียวเหลืองของเฮาขั่วเรียบร้อยก็ตำๆ ไอ้ หน่อไม้ก็ต้มใส่น้ำย่านางพี่น้องจ๋าต้มใส่น้ำย่านางใส่น้ำปลาแดก ผักแกล้มของเฮากะสิมี แตงมีปาปริก้า มีสลัดเนาะจ้ะมีผักแล้วก็ข้าวจ้ะข้าวโถหนึ่ง น้อยๆเอาเจาะเนาะจ้ะกะว่าสิกินหน่อไม้เนาะจ้ะโอเคจ้ะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้ะมากินกันเลย เดี๋ยวสิบ่แซ่บก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ ขาดแต่ข้าวเหนียวมาตุ๋ยเนาะพี่น้อง แมวเลิกงานมา เลิกงานมา บ่ได้มาข้าวเหนียวทันเดียว หิวข้าว กับข้าวเหนียว ไก่บ่จ้ะ ขอใส่มือ ใส่มือเลยจ้ะ แมวใส่พริกบักหลายพี่น้อง คำแรก จวดจาดเลย แซ่บพี่น้อง หอม หอมงาคั่ว ถั่วลิสง เผ็ดพี่น้อง ใส่หน่อยๆ คือเผ็ดค่ะ พริกขี้หนู ถือว่าเผ็ดเลยพี่น้อง คักเผ็ดแน่ แซ่บแซ่บพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปมื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กับเมนูซุปหน่อไม้ของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อิ่มแล้วลงเวทีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะ ว่าแมวสินำเสนอเมนูใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ